มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนหงษ์ภักดีนะครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยเทรนด์ของการกินอาหารเพื่อสุขภาพ หรือว่าพวกอาหารที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยมาแรงมากๆนะครับ ผมเองก็พยายามศึกษาเรื่องพวกนี้เหมือนกัน เพราะว่าก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเรากินตามใจปากไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าสุขภาพร่างกายของเรามันจะแข็งแรงได้เหมือนตอนที่เราโอ้โหยังหนุ่มยังแน่น สิบห้า สิบหกเนี่ยเราไม่ค่อยกังวลเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสุขภาพแล้วครับ ขี่จักรยานไปเร็วๆนะฮะ ขับรถเนี่ยเหยียบสมิธไมล์เนี่ยเรายังไม่กลัวเลยครับ แต่แน่นอนว่าพอประสบการณ์ชีวิตมันมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้วิเศษวิโสไปกว่าคนทั่วไป การหันมาใส่ใจเรื่องของสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ในช่วงหลังๆมาเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ เรื่องง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นการลดน้ำตาลเนี่ยถ้าคุณบริโภคมากเกินไปเนี่ยมันทำร้ายคุณมากๆ หลายคนก็พยายามลดน้ำตาล ผมเองก็พยายามลดน้ำตาล เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเป็นส่วนผสมที่อยู่ในอาหารทั่วไปที่เรารับประทานในแต่ละวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือพวกไขมันนะครับ ไขมันนี่ สำหรับบางคนก็ลดยากจริงๆ ปิ้งย่างชาบูอย่างผมเนี่ยเป็นแฟนคลับหมูกรอบ ผมพร้อมที่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงหมูกรอบถ้ามันมี ซึ่งมันคงไม่มีหรอกนะครับ แต่ก็คือ พยายามจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับหมูกรอบอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆสุดๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากังวลแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องหันมาหาอาหารที่เป็นออร์แกนิกเข้ามาบริโภคมากขึ้นใช่ไหมครับ เคยตั้งคำถามไหมครับว่าถ้ามันจำเป็นกับชีวิตขนาดนั้นเนี่ยทำไมมันไม่อยู่ในจุดที่ใครๆก็บริโภคได้ง่ายๆ อาหารที่ราคาไม่แพงเนี่ย มักจะเป็นอาหารที่ เต็มไปด้วยไขมันน้ำตาลนะครับ เครื่องปรุงหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันอาจจะทำร้ายสุขภาพก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสินค้าบางรายการเนี่ยที่พอแปะนะฮะฉลากเข้าไปว่าเพื่อสุขภาพนะครับ มีน้ำตาลน้อย diet ออร์แกนิก low fat เนี่ย ทำไมราคาสูง มันไม่ได้ทำมาเพื่อทุกคนหรือเปล่า เรื่องนี้มันก็มีที่มาเราก็ต้องไปดูเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกันนะครับ มีเหตุและผลนะครับ อย่างแรกเนี่ยต้องบอกว่าสินค้ากลุ่มสุขภาพเนี่ยนะครับ ส่วนผสมที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่ส่วนผสมปกติทั่วไปที่โลกนี้ผลิตมาเป็นระยะเวลายาวนาน อุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ต่างๆเนี่ย มันเป็นอุตสาหกรรมที่มีกระบวนการในการผลิตแล้วก็แปรรูปเนี่ยที่เป็นมายาวนานมากนะครับ แล้วอะไรที่มันอร่อยเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพ เช่นเวลาเลี้ยงหมูเนี่ยมันก็ต้องมี part มันเยอะหน่อย สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ มันจึงทำให้วันหนึ่งที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน supply chain ตัวผมเองเนี่ยก็เคยทำงานอยู่ในบริษัทที่ มีไซส์ขนาดใหญ่เป็นแสนล้านนะครับ แล้วก็เป็นบริษัท ด้านอาหาร ผมก็พอเข้าใจว่าโอเค supply chain เนี่ยมันถูกสร้างมาแบบนี้ วันหนึ่งจะทำอะไรที่มันเป็นออร์แกนิกเนี่ย โดย capacity เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ใหญ่เท่าไอกระบวนการเดิมๆที่มันผลิตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ capacity การผลิตมันต่ำใช่ไหมครับ fixed cost มันก็สูง เอา fixed cost ไปหารจำนวนที่จะผลิตออกมา และการโปรโมทเนี่ยคนก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าตื่นตัวขนาดนั้นในการที่จะต้อง ฉันจะต้องกิน อะไรที่มันเป็นออร์แกนิกเท่านั้น ต้นทุนตรงนี้มันก็เลยสูง อย่างที่สองครับ วิธีในการผลิตก็คือ supply chain ที่ว่าเนี่ยแหละนะครับ คือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพบางรายการเนี่ยมันมีกระบวนการผลิตที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ หลายครั้งเนี่ยก็นำมาสู่ค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า มันไม่ได้ผลิตกันแบบว่าใครๆก็ทำได้ ต้นทุนตรงนี้แหละครับที่มันสูงขึ้นเนี่ยกระบวนการที่จะต้องมีความสะอาดมากขึ้น ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็ทำให้อาหารที่ออกมาเนี่ยมีสิ่งปนเปื้อนน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในอีกแง่หนึ่งคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ จริงๆ ถ้าปลูกผักแบบออร์แกนิกเนี่ย ปลูกหลังบ้านนี่ก็ออร์แกนิกแล้วนะ ต้นทุนไม่น่าสูง อันนั้นก็ใช่นะครับ ถ้าเป็น เรียกว่าปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ย วิธีคิดแบบนั้นมันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทำกันเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เพื่อที่จะเลี้ยงคนทั้งโลกเนี่ย กระบวนการการผลิตเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีการป้องกันมีฟาร์มระบบปิดนะฮะ ไร่สวนต่างๆ การไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะ พันธุ์พืชที่ใช้สิ่งเหล่านี้แหละมันผูกพันกันหมดนะครับ ที่ทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญความต้องการ demand ภาษาไทยเรียกอุปทานเนี่ยแหละครับ ถ้าคุณอยากจะกิน สเต็กที่รสชาติดีสุดเป็น เอ ห้า นะครับ มีมันนี่เรียง อันนี้ผมพูดในแง่ของว่าเอาความอร่อยเป็นที่ตั้งนะครับ ถามว่าไม่กินตายไหม ไม่ตาย แต่ถ้าได้กินก็ดีไหม ก็ดี แต่ เนื้อแพงขนาดนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้กินได้ทุกวันถูกไหมครับ ก็แบบเดียวกันครับ ฉันใดก็ฉันนั้น ถามว่าคนจะต้องกินออร์แกนิก ไม่กินตายไหม ก็ไม่แน่ คือเราไม่รู้หรอกว่าถ้าเราไม่กินออร์แกนิกวันนี้เราจะตายหรือเปล่า สองอย่างนี้แหละครับ ทั้งด้านของต้นทุน ทั้งด้านของความต้องการ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นสิ่งที่มันยัง conflict กันอยู่ มันทำให้สินค้าที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยก็อาจจะยังเติบโตได้ไม่เท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังอยากให้โลกนี้มันเป็นนะครับ แล้วก็ต้นทุนอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาครับที่เป็นสาเหตุก็คือเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี การวิจัยแล้วก็พัฒนา คือต้องบอกว่าการพัฒนากลุ่มสินค้าออร์แกนิกออกมาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมอยู่ดีๆเข้ามาทำได้เลยนะครับ มันอาจจะต้องอาศัย นะการวิจัยนะครับเครื่องมือบุคลากร ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกบริษัทจะสามารถที่จะมีแผนกด้านวิจัยแล้วก็พัฒนากลุ่มอาหารขึ้นมาได้ บางครั้งก็ต้องเป็นสตาร์ทอัพตัว founder แหละเป็นคนทำเอง ในบริษัทที่ผมเคยทำงานอยู่เนี่ยเขาต้องมีหน่วยแยกออกมาเลยนะครับ เป็นหน่วยพัฒนาแล้วก็วิจัยนะฮะก็มีหน้าที่ในการหา Initiative ความคิดริเริ่มนะครับเพื่อที่จะสร้างสินค้าใหม่ๆออกมา ก็มีครับสินค้าใหม่ๆที่เป็นออร์แกนิกออกมา เวลาผมเข้าประชุมแต่ละครั้งนะครับพอเปรียบเทียบกับสินค้าปกติกับสินค้ากลุ่มออร์แกนิกเนี่ย เรียกว่าอย่าเรียกฟ้ากับเหวครับมันไกลกว่านั้นเยอะสินค้ากลุ่มที่เป็นออร์แกนิกเนี่ย มียอดขายเทียบเป็นแบบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งหมดของเครือด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะมันแสดงให้เห็นภาพชัดๆว่าบางครั้งต้องลงทุนมหาศาล วิจัยพัฒนาบุคลากรเครื่องมือเครื่องไม้นะครับกระบวนการต่างๆในการผลิตการทำตลาด แต่ว่า ความนิยมนะฮะหรือว่าการตอบรับจากตลาดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ มากมายขนาดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของผู้ประกอบการ เพราะว่าผู้ประกอบการเป็นคนลงทุนเองนี่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นก็จริง แต่ถามว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยใครมาช่วยรองรับไหมถ้าเกิดว่ามัน ลงทุนไปเต็มที่แล้ว และอาหารเนี่ยมันมีเรื่องมาตรฐานมาเกี่ยวข้อง อย.ใช่ไหมที่คุณส่งออก เอฟ ดี เอ แต่ละประเทศก็มีมาตรฐานแตกต่างกันไปอีก ตรงนี้เนี่ยมันคือ upfront investment นั้นมันคือสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องลงทุนไปก่อน ถามว่าถ้าลงทุนไปแล้วมีความคาดหวังว่าอยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพดี ยอมลงทุนเต็มที่เลย แต่สุดท้ายเนี่ยตลาดไม่ได้ตอบรับขนาดนั้นความเสี่ยงตรงนี้จะทำยังไง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันก็คือเรื่องของมาตรฐานที่ผมบอกไป มาตรฐานของกลุ่มสินค้าออร์แกนิกเนี่ยยิ่งสูงกว่าสินค้าปกติทั่วไป ถ้าใครขายอาหารก็จะรู้ดีนะครับ อย.บ้านเราเนี่ยต้องถือว่า standard เนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ ก็ต้องชมเชยว่า standard ที่สูงขนาดนี้ มันก็แปลว่าคนที่เป็นประชาชนอย่างเราๆเนี่ยก็จะได้รับการปกป้องใช่ไหมครับ ได้ทานอาหารที่ดี มียารักษาโรคอะไรต่างๆที่มันเนี่ยมีมาตรฐานถูกต้อง แต่แง่หนึ่งสำหรับคนทำธุรกิจก็อาจจะบอกว่าโอ้โห แต่กว่าจะได้ใบอนุญาตเนี่ยมันยาวนานมหาศาลเลยนะอ่ะตรงนี้ประเด็นนี้เราคงไม่ได้พูดถึงในเรื่องนี้ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงสินค้ากลุ่มออร์แกนิกอยู่นะครับต้องบอกว่าในสินค้ากลุ่มออร์แกนิกเนี่ยมาตรฐานยิ่งมีความเข้มงวดนะฮะการตรวจ รับรองมาตรฐานโรงงานใบอนุญาตต่างๆเนี่ยยิ่งเข้มงวดรัดกุมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับจึงทำให้ คนที่อยากรักสุขภาพนะครับแต่มันต้องจ่ายด้วยตนเอง ทั้งกระบวนการเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ต้องลงทุน ประชาชนอย่างเราๆที่ก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายสูงมากขึ้น นี่แหละฮะมันจึงทำให้ สินค้าออร์แกนิกมันยังมีราคาแพงอยู่ แต่ในมุมกลับครับก็น่าคิดเหมือนกันว่าจะมีผู้บริหารบางประเทศ หรือสตาร์ทอัพบางคนไหมครับออกมาคำนวณให้เราได้รับทราบว่า ถ้าเราโยกเงินจากเรื่องของการต้องเป็นค่าใช้จ่ายในระบบสาธารณสุข หรือการรณรงค์ให้คนเลิกเหล้านะครับให้คนกินให้ clean มากขึ้นนะครับให้ดูแลสุขภาพมากขึ้น แล้วก็เอางบประมาณตรงนั้นเนี่ยเอามาสนับสนุน ผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าที่เป็นออร์แกนิกออกมามากขึ้นเนี่ยมันจะได้รับผลดีมากกว่าหรือไม่ ผมก็คาดหวังว่า ในอนาคตอันใกล้อาจจะมีสักประเทศหนึ่งไหมที่เขา ผลักดันตรงนี้ จนมันเห็นตัวเลขที่มันชัดๆ ยกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้า อี วี อย่างเงี้ยมีการคำนวณออกมานะฮะกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียหรือแม้กระทั่งจีนอย่างเงี้ยคำนวณออกมาเขารู้เลยว่าถ้าเขาโยกงบประมาณมาลงทุนสนับสนุนให้ผู้ประกอบการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า อี วี มากขึ้นเขาจะสามารถลดเรื่องการปล่อยคาร์บอนได้เท่าไหร่จะทำให้ตัวเองเป็นประเทศ carbon neutral นะฮะที่ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาประชาชนจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่ ผมก็คาดหวังว่าไอการทำสินค้าออร์แกนิกเนี่ยวันหนึ่งมันจะถูก factor in หรือเรียกว่าถูกเอาไปคำนวณนะฮะให้กลายเป็น national agenda หรือเป็นวาระแห่งชาติของประเทศใดสักประเทศหนึ่งแล้วก็รณรงค์ว่าต่อไปประเทศเราจะเป็นประเทศที่กินคลีนประชาชนจะมีสุขภาพดีเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยที่เราวิ่งตามหากันนะครับ เราอยากได้ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศความสุขความสงบในชีวิตแต่ต้องอย่าลืมว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของสิ่งเหล่านี้มันคือสุขภาพทั้งนั้นเลย เรามีชื่อเสียงเงินทองเรามีบ้านหลังใหญ่ๆเรามีรถยนต์กี่คันก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าสุดท้ายสุขภาพเรามันไม่ดีสักอย่างเนี่ยผมว่าทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ย เราได้แต่นั่งมองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้นน้ำของความสุขทุกอย่างในชีวิตจริงๆมันคือคำว่าสุขภาพเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเรายังสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็เหมือนเราหายใจครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าออกซิเจนอากาศที่เราหายใจเนี่ยมันมีความสำคัญกับเราขนาดไหน แต่ลองไปใครมาอุดจมูกเราสักสิบวินาทีดูสิครับ เมื่อนั้นนะครับเราจะเริ่มตะเกียกตะกายหาสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันสำคัญอย่างอากาศ อาหารก็เช่นเดียวกัน สุขภาพก็เช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน